ปลด limit เลย กูไม่สนแต่กูไม่สนอะ
เรื่องอะไรวะวิลลี่เพื่อน
แป๊บนึงครับกำลังตามครับแป๊บนึง
เพราะกูก็ถามอยู่นะว่าชนกูทำไม กูก็ถามอยู่นะว่าชนกูทำไมกูยังไม่รู้เลย เออถ้ากูตั้งใจขโมยรถอะว่าไปอย่างไอสัตว์
มาดิ
โอ้โหไอสัตว์ไอ้แจ็ค เฮียมึงเอาจำนวนเงินออกก็ได้มั้งไอสัตว์
อะไรอะไรนี่คือหมุนอะไรอะลุง
ตอนแรกกูอ่ะก็คิดว่าเออถ้ากูโดนยิงลงมามันก็รู้ว่าเป็นกูนะแบบชุด เจ เค หลาเตอร์อย่างเงี้ยก็ยังจะตี ลองถามเพื่อนมึงดูแล้วกันนะพูดไปแล้ว
ตู้เอทีเอ็มอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ลุงอยากเล่นเลยใช่ไหมครับ
ได้เสมอ ถ้ามึงอยากตีอ่ะตีได้เสมอเว้ย
เอาเลยไอ้เหี้ย
มึงลองถามเพื่อนมึงก่อนตีกูทำไมลองถามเพื่อนมึงก่อนก็ได้
ถ้ามันเริ่มมันได้เท่าไหร่อ่ะมันได้สิบใช่ปะถ้ามันเริ่มอ่ะถ้าฝั่งเราเริ่มเราได้ห้าสิบใช่ไหม
ใช่เขาเริ่ม
อ๋อโอเค
ไม่มันจะถือว่ากูเริ่มไหมน่าจะไม่ถือแหละ
ไม่ไม่ถ้าเขาถ้าเขาเริ่มทำร้ายมันถือว่าเริ่มลุงอันเนี้ย
กูโดนมาเชสลับสับอ่ะ
เขาไม่ได้ฟังเหตุผลลุงใช่ไหมล่ะที่ลุงเล่าเมื่อกี้
ไม่ได้คุยเลยเขาไม่คุยกับกูเลย
ใช่ครับมันต้องถามก่อนอะเราก็มีเหตุผลของเราอ่ะ
ลองถามเขาดิใครอ่ะ ลองถามดิมีคนอยู่ไหมครับ
แป๊บนึงนะครับ ตอนเรื่องยังน่าจะอยู่โรงพยาบาล เอาเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
กูก็งงนะระหว่าง บี บี ซี กับ ASAP ยังไม่รู้ว่าเลยสองแก๊งไหนอะชุดแบบออกส้มๆอ่อนๆอะ
มาสองเลยครับลุง
ส้มๆมันอ่อนๆอะ
โอ้โห
ลุงไอชัวร์แล้วบีแล้วเอซัสหรือบีบีซี
น่าจะสองอะคิดว่าน่าจะเป็นพวกกันกูก็งงอะเออน่าจะเป็นสองเลย
สองเลยเหรอ โอ้โห
เว้นเอาให้ดีเว้น
มึงเอากู มึงเอากูสุดเลยแน่
มันส้มส้มส้มอ่อนขาวอะใช่ป่ะมึงมีชุดแบบนี้ป่ะหรือว่า บี บีซี วะ
ก็บอกก็บีบีซีสิ
ถ้าสมอ่อนบีบีซีครับ
น่าจะสองอะสองแก๊งอะ
โอ้โหมึงเอาลุงกูสุดเลยแน่
มารุมตีกูอะ
บี บี ซี ก็อยู่นี่นะครับ บี บี ซี พูดอะไรหน่อยดิ เหรอครับหัวเขียว บี บีซีไปตีเขาทำไมอ่ะ
ว่าไง ไม่ใช่นะไม่มีนะ
เอาไม่มีได้ไงเขาก็พูดอยู่
นู่นไง
เอาคนไหน
มัน
ไอชุดข้างหลังนู่น
อะคนไหน
ส้ม
น่ะชุดข้างหลังนู่นน่ะ
หาตัวมาเลยไม่มี
มันส้มมันอ่อนอะ
ใช่ไหมลุงเนี่ยชุดข้างหลังเหมือนเนี่ยเนี่ยเนี่ยลุงบีบีซีชุดเนี่ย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 ขวาขวาขวาวิ่งมานู่นน่ะ
ไหนวะ ไหนขอ ไหนไหนวะ ไม่ใช่ไม่ใช่มันจะเป็นส้มอ่อนอะส้มอ่อนนั่น
คนไหนไม่มีมี
นู่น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 
น่ะน่ะ
มีส้มมันมีส้มอ่อนกับส้มตัดขาวอะครับลุง
นู่นนู่นวิ่งมาแล้วน่ะวิ่งมาแล้วน่ะ
เออส้มตัดขาวอะ
บีบีซีไม่มีส้มตัดขาวนะบีบีซีไม่มีส้มตัดขาวนะ
ส้มตัดขาวน่าจะเป็น ASAP ครับลุง
บีบีซีส้มดำอย่างเดียว
อืม
แบบสองคนที่ยืนข้างหลังอะลุงที่แถบขาวอะ
เอาเลยไปรีบอย่าเกรงใจเลยเอาเลยมาถึงขนาดนี้แล้วเว้ยเอาเลยไอ้เหี้ย
คือกูกับมึงก็รู้จักกันนะสองแก๊งอะไม่ได้แบบว่ามีอะไรที่มันโกรธแค้นอะไรกันขนาดนั้นเลยนะเว้ย
นั่นนั่นแหละครับแล้วลุงอยากเล่นเลยเหรอ
ไม่มึงก็ลองถามพวกมึงก่อนนะว่าพวกมึงมาทำอย่างนี้กับกูทำไม
น่าจะเรื่องขโมยรถหรือเปล่าครับ
กูก็บอกเหตุผลไปแล้วนี่ไงว่ากูขโมยหรือเปล่า กูบอกเหตุผลไปไหมถ้ามึงมาคุยกับกูดีๆอ่ะมึงคิดว่ากูไม่คืนพวกมึงเหรอ ถูกต้องเปล่า ฮะบิลลี่กูถามมึงหน่อยดิถ้าเอแซมาคุยกับกูดีๆอ่ะกูคืนมึงไหมอ่ะคืนอยู่แล้ว กูจะไปหาเรื่องเอแซทำไมอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลคนคนที่ไปตีเขาอยู่ปะ
ว่า จังหวะกระทืบมึงไม่เห็นชุดลุงกูเลยเหรอวะเนี่ย
เจ้าของรถอยู่อยู่ไหม อยู่อยู่
เอาดี
ตาม ตามตามเจ้าของรถดิ ตามไอ้ซาเวนดิ ซาเวน ซาเวนมานี่ดิซาเวน
ๆอะไรวะ
หน้าไปข้างหน้าคุยเรียบ
ไหนคนไหนชุดดำอะครับ
อันนี้รออะไรหรือเปล่าครับ
รอต้นเรื่องไง ชุดดำอ่ะชุดดำอ่ะ
คนตัดสินใจเนี่ยครับลุงคนตัดสินใจยืนอยู่หน้าลุงเนี่ย
อะไรนะ
ไม่ต้องรอคนที่นี่กูอยากรู้ไงว่าตีกูทำไมกูแค่อยากรู้ด้วย
ไม่มีเลยว่ะเพื่อน ไม่มีเลยไม่มีเลย
เขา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 ทำอะไรลุงบ้างอะครับตีอย่างเดียวเหรอ
อ่ะเดี๋ยวอ่ะมึงฟังนะอ่ะเดี๋ยวพูดอีกอีกอย่างนะแล้วมึงก็บอกเพื่อนมึงอีกทีนะอ่ะคืองี้ คือกูอะเอารถมาจากตู้ปลาคันสีดำ รถกาชาใหม่ใช่ไหม กูกูทรงมันอะก็ไม่รู้เป็นไงมันเป็นสีดำ
ครับ แอตแอตตันเหรอ
อ่ากาชาใหม่แล้วเนี่ยกูไปเลเบล กูมันก็มีรถสีดำอะจอดอยู่เยอะมึงเข้าใจปะกูก็ไม่รู้ว่ารถของกูอะคันไหนมึงก็รู้นิสัยกูอยู่แล้วว่ากูลืม อ่าแล้วที่กูก็ไปเจอรถคันนึงมันก็อยู่แถวนั้นแหละไม่รู้อยู่ตรงไหนอะอ่ะมันก็ไม่มีใครอยู่รถมันก็ไม่ล็อกกูคิดว่าคันนั้นเป็นรถของกู ใช่ไหมกูก็ขึ้นไปคอกหมู
เฮ้ยขอกาแฟหน่อยมีใครมีกาแฟไหมขอกาแฟหน่อย
อ่าขึ้นไปคอกหมูปุ๊บ แล้วเนี่ยไปหาคนเข้าแก๊ง
สี่สองแปด
แล้วนี่กูก็ขับกำลังจะกลับ กำลังจะกลับไปหาน้องที่ตู้ปลา อ่าแล้วก็มาเจอรถแท็กเอ้ยรถที่อะไรไม่รู้อะ กับคนสีดำอะชุดสีดำอะ อ่าแล้วที่มันก็มาชนกูกูก็ถามว่าชนทำไม แล้วก็ยิงกันตรงนั้นอะ ยิงกันไปยิงกันมา แล้วกูก็เรียกคนในแก๊งกูมา และอยู่ดี ชุดส้มก็มาตีกูเลยไม่คุยเลย ว่าไงอ่ะมึงว่าไงอ่ะ มึงลองคิดเด็กว่าไงอ่ะ อาบิลลี่มึงว่าไงอ่ะมึงลองมึงลองไอ้นี่ดิ
ก็
มึงว่าถ้ามึงว่ามึงว่าถ้ากูรู้ว่าเป็นพวกมึงมึงคิดว่ากูคืนไหมอ่ะ
ไม่ไม่รู้อะครับ
กูถามจริง
คืนคืนคืนแต่
กูคืนอยู่แล้วถูกต้องไหมล่ะกูคืนอยู่แล้ว ไม่ได้มีอะไรเลยแต่มันไม่คุยกับกูไง อยู่ดีก็มายิงกูเอามาเชมาตีกูตายเลย กูก็ใส่ชุดนี้นะ กูก็คิดว่าเออกูล้มลงจากรถปุ๊บน่าจะรู้ว่าเป็นกู ก็ยังตีกูอยู่
เรียกอะไรเรียกอะไร
ถ้าลุงลุงจะเล่นลุงจะเล่นแบบไหนล่ะครับ คิดไว้
ได้หมดอ่ะ
ถ้ามัน
อ่ะกูถามพวกมึงก่อนเนี่ยคืออะไรเนี่ยอย่างเงี้ยคืออะไร จะได้บอกถูก
น้องน่าจะคิดว่ามาขโมยรถนั่นแหละครับ
อ่ะแต่ก็รู้ว่าเป็นกูปะไม่ไม่คุยกันเลยเหรอหรือว่ายังไง หรือว่าพวกมึงคิดว่ามึงอยู่เหนือพวกกูมึงก็เลยแบบ ตีแม่งไปเลยก็ได้ไอ้เหี้ย อย่างนี้เหรอ กูจะได้มองพวกมึงเปลี่ยนไปไง แล้วต้นเรื่องอ่ะไหนอะต้นเรื่องอ่ะ หรือเป็น บี บี ซี
ต้นต้นเรื่องคือใครครับ
ชุดสีดำอ่ะกูไม่รู้คือใครอ่ะ
หัวหัวหัวสีอะไรครับ
จำไม่ได้ใส่ฮู้ดดำอ่ะ หรือว่า บี บี ซี วะไอสัตว์หรือว่า ASAP กูงงไหวไอ้ตอนเนี้ย
น่าจะ ชุดดำน่าจะชุดชุดครอบครัวป่ะพี่ผมไม่รู้อ่ะ
เอแซ
ไม่เป็นชุดดำไม่แก๊งเดียวกันมันมันมาอีกมันมาอีกสองคนน่ะเป็นชุดแบบอ่อนๆน่ะสีอ่อนๆน่ะ
อืม ไม่นะ
ไม่ไม่ที่เราตีอ่ะคือเอแซ
ไม่แล้วในนี้ในนี้ไม่มีใครรู้เลยเหรอมีมีคนอยู่ไหมมีคนอยู่ไหมที่ตีผมอ่ะ
มีตั้งหลายคนนะ
มีคนอยู่ปะที่ตีผมอ่ะ สนับบวกห้าเลยนะ อันนี้มีใครอยู่ปะในเนี้ยในเนี้ย
เงียบจิ๊บ
ที่ที่ไล่เอ่อที่รดน้ำต้นไอ้ที่รดน้ำไอ้เนี่ยผักอ่ะ
เออว่าไง ลุงลุงน้องบอกว่าลุงลุงก็สวนนะครับ ยิงกันไปยิงกันมาก่อน
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย มันใส่ชุดสีดำมึงคิดว่ากูไงมันไม่คุยกับกูอ่ะกูจะรู้ไหมเราว่าเป็นพวกมึงอ่ะ กูถามมึงหน่อยดิ
งั้นเอาเอางี้ไหมลุง พี่พี่มีดไม่อยู่อ่ะเราเล่นกันก่อนได้ครับไม่จำกัดใบแล้วเดี๋ยวรอพี่มีดมา
โว้ว
อาจารย์ซีซีว่าไงครับ
วิลลี่วิลลี่วิลลี่
ลองเจรจาก่อนก็ได้ครับ ลุงลุง ลองลองเสนอเขาดูก็ได้ครับ
บัตรอยู่ที่ทีซีนะครับยี่สิบสองใบไปเอาได้เลย
คือตอนนี้มึงอยากเล่นถูกต้องไหมมึงอยากเล่นถูกต้องไหม มึงอยากเล่นถูกต้องไหมอันนี้กูมาคุยนะ กูไม่ได้อยากตีหรือว่าอะไรเลยนะแต่ถ้าจะตีกูตีได้เสมอกูไม่ได้กลัวพวกมึงอยู่แล้วกูบอกเลย ต่อให้กูไม่มีอะไรกูไม่ได้กลัวอยู่แล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่มีดมาก็ได้ครับลุงถ้าถ้าลุงอันนี้เพราะว่า
อัน อันอันนี้อันนี้ลุงกดเกลือกดเครื่องหรือเปล่าครับถ้ากดเครื่องอยากเล่นพวกผมเล่นได้
ก็ถามว่ากูโกรธกูโกรธไหมกูโกรธว่าพวกมึงอ่ะตีกูทำไมแค่นั้นเองในเมื่อกูกับมึงก็รู้จักกันกูแค่ถามไม่เฉยนี่ไงมึงให้คำตอบกูได้ไหมล่ะ
ตอนแรกอาจจะไม่ไม่แน่ใจหรือเปล่าครับว่าเป็นลุงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเห็น
โอ้โหไม่แน่ใจเฮียอะไรกูตะโกนซะดังลั่นขนาดนั้นไอ้เฮีย ชุดกูก็ใส่หลา
คือเรื่องนี้มัน มันมันไม่มีใครสั่งให้ไปตีเลยอาจจะเป็นเพราะว่าโดนขโมยรถแล้วก็ ร้อนก็เลยไป
อ่ะมึงก็ไปถามก่อนมึงก็ไปถามก่อนมึงก็ไปถามก่อน
ไล่ตามตีเลยอย่างเงี้ย
มึงก็ไปถามก่อนเอาตัวต้นเรื่องมาก่อน
ใครใครไปตี
กูแค่อยากรู้เฉยๆว่าตีกูเพราะอะไรกูเล่นได้อยู่แล้วไม่มีปัญหา
อืม
กูอยากรู้แก๊งโนหนึ่งในเมืองทำไง
ลุงเขาบอกว่า น้องผมบอกว่าลุงยิงยิงใส่ก่อนเลยอ่ะ
ใช่ยิงใส่อยู่แล้วดิก็มันใส่ชุดดำมากูจะรู้ไหมล่ะว่าเป็นใครอยู่ดีมายิงกูเพราะอะไรว่ากูยังไม่รู้เลยว่ากูทำอะไรผิดมึงเข้าใจไหม
อ่ามึงมึงคุยสเวน
อ่ะพูดมาเลยพูดมาเลย
มึงพูดมึงพูดแต่เว้นมึงอยู่ในเหตุการณ์อ่ะ
ก็ก็ตอนแรกผมผมก็ไปกับพี่คนเนี้ยครับ
อ่านไปนู้น
แล้วก็ไปถึงปุ๊บก็โดนยิงใส่ก่อนเลย ผมก็เลยยิงกลับ
ไม่คุณอ่ะชนรถผมถูกต้องไหมครับ
ไม่ผมมาทีหลังครับ
ไม่ไม่มันมีคนนึงชุดสีดำใช่คุณคุณคุณใช่ไหมที่ชุดสีดำ
ไม่ผมผมมาผมมาทีหลัง
อ่าคุณมาทีหลังเอาชุดสีดำมาดีกว่าต้นเรื่องคือชุดสีดำไม่ใช่คุณ อันนั้นอ่ะอันนั้นมันมันไม่ใช่คุณอันนั้นอ่ะคุณมาทีหลังแต่ต้องถามต้นเรื่อง
ไอ้บอล
ชุดสีดำ
ไอ้บอล บอล
ต้องถามชุดสีดำ คนตามมาทีหลังอันนี้ไม่ไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่ประเด็นไอ้คนมาทีหลังหมายถึงคนแรกอ่ะฮุดดำอ่ะ
ไอ้สเวนใครชุดสีดำอ่ะ
ชุดสีดำน้องน่าจะเข้าใจว่ารถหลุดหรือเปล่าครับแล้ว อยู่บนรถยังไม่เห็นหน้าเห็นตาหรือเปล่า
ไม่เห็นเลยกูตะโกนเลยบิลลี่กูบอกอยู่ว่ากูคุยเลยกูคุยเลยว่าชนกูทำไมกูคุยเลย แล้วมันก็ชนกูแล้วก็ยิงกูเลย
ยิงทั้งที่รู้ว่าเป็นลุงใช่ไหมครับหรือว่า
รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วเพราะว่าผมตะโกนเลยไงผมตะโกนรู้อยู่แล้วเพราะว่าตอนนั้นอ่ะมันมันมันประชันชิดเลยอ่ะ ว่าผมก็ยังเอะใจอยู่ว่ายิงทำไม
คือพวกผมเนี่ยมีมีมีแต่รู้ข่าวว่าโดนขโมยรถก็เลยไปไล่ตามหารถกันอ่ะแต่ว่า ไม่รู้ว่าใครไปเจอบ้าง แล้วคนเจอคนเจอทำอะไรอ่ะทำอะไรบ้างเนี่ยอันนี้พวกพวกผมไม่รู้เลย
อืมก็เขาเขาก็น่าจะอยู่นะลองลองถามดูดิ
เอาเรียกเรียกเรียกไอเคมาดิ
รอรอก่อนรอก่อนนะ มา อ่ะครับครับสวัสดีครับคุณเลิง
สวัสดีครับพี่เมธ
เอออะไรครับลูกป๋าว่าไง
อ่ะผมจะบอกพ่อเลยนะคืออ่าจะเริ่มโอ้โหยังกูต้องพูดหลายหลายรอบนะเดี๋ยวจะพูดให้ตรงนะ
อ่า ไม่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 ฟังฟังเคฟังคร่าวๆมาแล้วคือตอนเนี้ยแม็กลูกจะอะไร
อืม ไม่แค่อยากรู้เฉยๆว่าทำแบบนี้เพราะอะไร เสียงมันดังอ่ะ
ทำอะไรวะ ทำอะไรอะ
ที่มันตีผมนี่ไง
มันบอกว่า เองไปขโมยรถมัน
ไม่แต่ว่ามันไม่พูดกับผมเลยไงพี่
มันบอกว่ามันไม่ได้ยิน
โอ้โห
อ่ะขอโทษได้ไหมล่ะ
มันขอโทษได้อยู่แล้วมันขอโทษได้อยู่แล้ว
กับเจเค อยากตีอยู่แล้วแต่แต่เคยจำได้ไหมอ่ะ เจ เค ยังเคยให้โอกาส เอ แซ มีบ้านมีนู่นมีนี่ก่อนเลยไม่ต้องกลัวผมไม่ตี
ก็ใช่ไงก็ผมผมถึงบอกได้ไงว่าพี่เพราะว่า
โอ้พี่
จากปากโอ้น้องว่าไง
เมื่อกี้มันพูดว่าไม่จำกัดใบพี่ก็คิดเอาไอ้เฮียวิลลี่อ่ะ
ไอ้ก็ก็ก็รอพี่มีดไงรอพี่
คิด
ใครพูด
มีดมานี่ไงเนี่ยพี่มีด
เอาไอ้เฮียวิลลี่ไง
พี่มีดมาไม่ต้องเล่นแล้ว
มึงไปฟัง มึงฟังอะไรกับคนอย่างมัน ทุกวันนี้มันจะทิ้งกูแหล่มันทิ้งกูแหล่อยู่แล้ว
เอา
เนรคุณแผ่น
เอา
ไม่อัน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 ที่พูดบิลลี่อาจจะพูดไปเพราะกรณีที่ว่า
ดิน
เจ เค โกรธเคืองอะไรหรือเปล่าอยากเล่นอยากตีพวกผมหรือเปล่าอะไรเงี้ย
โอ้โห
ไม่แค่แบบว่าแค่อยากรู้เฉยว่าไม่ไม่ไม่เห็นหัวกันแล้วหรอหรือว่ายังไงคือ
นี่นี่อันนี้อันนี้จากปากพี่เลย ไม่จากปากพี่เลยเออฟังครับโอ้ยโอ้โอ้นะจากปากพี่นะ คือเมื่อไหร่ที่ เจ เค ของกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วก็บ้านนั้นได้มาหรือถ้าแบบเหงาจริงๆอ่ะมาเลยพร้อมเล่นด้วยแต่ถ้าแบบว่าอย่างนี้ไม่เล่น
ชุบมันดิ อันนี้ชุบมันดิ
ถ้าถึงถามนี่ไงว่าจะเล่นจริงหรอผมถามนี่ถามนี่ไง
ที่ กระทืบไปบอลดีกว่า ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นกระทืบไปบอลดีกว่า
ว่าไงนะพี่เออ
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
ถ้าเล่นตอนนี้คือผมไม่ได้กลัวพี่นะผมพร้อมเล่นเสมอ
รู้แล้วรู้แล้วเองไม่กลัวมึงรู้รู้อยู่แล้วครับพี่ โอ้ย
แต่แค่แบบมองโบขนาดนั้นเลยเหรออะไรประมาณนี้แค่นั้นเองแค่คิดแค่นั้นเอง
ไม่โบไม่โบ ไม่โบไม่โบอยู่แล้ว
โอ้โห
ถ้าถือว่าเคยให้ให้พี่ยังไงพี่ก็ให้กลับไปอย่างนั้น โอเคไหม
แล้วชุดดำอ่ะชุดดำอ่ะเอามาคุยกันเดี๋ยวพี่ชุดดำอ่ะ
ชุดดำชุดดำคืออะไรวะ
ไอชุดดำอ่ะมันคือใครอ่ะ
ใครชุดดำ
เนี่ยผมครับผม
อ่ะลองลองพูดมาดิลองพูดมาดิว่ามันมันยังไงเราอยากรู้เฉยอยากรู้เฉยแบบไม่เห็นผมหรอหรือว่ายังไง
อ่าก็คือผมยืมเงินแดงกันอยู่ใช่ไหมที่เรเบลครับ
อืม
แล้วน้องบอกว่ามีคนขโมยรถผมก็เลย
อืม
อ่า ขับรถตาม
อืม
แล้วไปเจอกันตรงทางสวนไอ้ปลูกผักอ่ะ
อ่ะ มันมันจะมีผู้ชายกับผู้หญิงผู้ชายกับผู้หญิงใช่ไหมผมเข้าไปเ
ผมก็เลยบัม ไม่ใช่ครับ
เรียกหน่อย
ข้าไป
ผมคนเดียว
เรียกหน่อย
นี่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงตอนที่เจอผมอะ
ผมคนเดียว
วิลลี่
ที่ผมวนรถอะถ้าผมขโมยรถจริงอะผมต้องหนีแล้วถูกต้องปะแล้วถ้าผมจะวนอยู่ตรงนั้นทำไมอะ
มาเนี่ยเนี่ยที่น้องมาอธิบายไม่รู้ตรงหรือเปล่าที่เราเล่าเมื่อกี้เลยกับต่อหน้าไอ้บอลเลยก็คือตอนแรกมันไม่รู้ว่าเป็น ลุง
อืม
แล้วพอมันรู้ว่าเป็นลุงก็เลยชุบชุบขึ้นมาเสร็จลุงแทงสวนมันก็เลยมันก็เลยสู้แค่นั้นเอง
อืม
ตรงไหม
แต่ล้มหมดนะ
ใครหลงหมด
เอซไง
อ่อยให้หรือเปล่า
สนับบวกห้าล้มหมดนะ
อ่อยให้หรือเปล่า นี่ไง
อ่ะผมขอค่าค่าทำขวัญได้ไหมล่ะอ่ะเดี๋ยวผมขอค่าทำขวัญไหมล่ะได้ไหมล่ะ
ขวัญแพงไหมก่อนถามก่อน
อ่ะแล้วแต่พี่จะให้เอาแค่นั้นเองผมขอค่าทำขวัญก็ได้ไหมล่ะ
อ่า เอาไม่ไม่ไม่ ขวัญเท่า นี่เลยเคเคเคคุยเลยน้อง
ขอทำความขวัญได้ไหมล่ะ
แทงกันเองอ่ะคุยกันเลย
หายโกรธเลยหายโกรธเลยจริงๆขอแค่ค่าทำขวัญ
โอ้เนี่ยลุงได้เงินแดงไปแล้ว
โอ้แค่เจ็ดหมื่นเองขอสักล้านหนึ่งได้ไหมอะ
อ่าอ่าอ่าร้านหนึ่งให้ไปโอเค
ง่ายๆเลย ล้านหนึ่งอะล้านหนึ่ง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 
ไม่หนักหนาเว้ยน้อง เดี๋ยวเขาหาเราเรารวยไม่จริงนะ
ล้านหนึ่ง
โอ้ยโอ้โหพูดคำนี้ไม่ได้ด้วยขวิดแวบๆพี่ตูนอยู่
หนึ่งศูนย์ห้าสอง
เดี๋ยวคำนั้นแม่งมาอีกเป็นประเด็นในกู
ได้ครับเงินแดงเอ้ยเอ้ย ล้านหนึ่งอะได้แต่ว่าผมขอเงินแดงได้ไหม
โอ้ มึงจะเอาเงินแดงคืนอีกนะ
กันสี่คน
อ่าได้ได้ได้ห้าเก้าอ่าได้เดี๋ยวกูไปเอาคืนให้ห้าเก้าห้าเก้าล้านหนึ่ง โอ้ไอ้เฮียมึงเอาคืนไรโอ้ยเฮียเอ้ยเงินแดงก็พอละมั้งไอ้สัตว์
เออ
เล่นอะไรครับเล่นอะไร
ห้าเก้าครับห้าเก้า ถ้าพี่มีดไม่มามึงได้เล่นแน่นอนบอกเลยสัตว์ จริงๆไอ้เหี้ยเผื่อๆกูเล่นสิบใบกับมึงด้วย
ใช่กูสิบใบแน่
ใช่กูเอามึงสิบใบกูบอกเลยเผื่อๆมึงโดนกูด้วย ตำรวจไม่มีด้วยโอเค
ตั้งแต่ขายตั้งแต่ขาย ที อาร์ ก็เปลี่ยนไปอย่างนี้แหละ
ขายขายพี่
เออไม่ได้หรอกไม่ได้
โอเคโอเคโทษทีครับโทษทีครับโทษทีครับ
อะไรนะอะไรนะไอ้สัตว์
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับพี่
ก็บอกพี่รวยแล้วเปลี่ยนไปพี่
ไม่มีครับไม่ได้พูด
กูยังไม่เคยรวยเลย
โอ้ อย่าให้พูดว่ะ เอากูไปบ้านนะ
ขอโทษครับลุงขอโทษครับผม
ครับครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมัน
พี่แค่คิดจะซื้อเชียงใหม่ก็ซื้อได้แล้วนะ
ถ้ามึงคุยกับกูมันจบแล้วมันไม่เกิดเรื่องด้วยไอ้เหี้ย
ไม่ ประเด็นที่ลุงบอกว่าลุงพูดแล้วผมไม่ได้ยิน
เออเออช่างมันช่างมันถ้ามึงไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยคนแก่อยู่ด้วยเหรอเนี่ย
ไม่มีอะไรไม่เป็นไรโทษทีโทษทีโทษที
พอผมรู้ว่าเป็นลุงไงผม
เออกูแค่มึงมองกูโบไงเหี้ยที่แบบว่ามึงมากดแล้วอ่ะไอสัตว์เข้าใจปะในความคิดกูอ่ะ
คือคือลุงอ่ะเข้าใจว่ามึงเห็นทั้งทั้งที่เป็นลุงมึงก็ยังตียัง
เออ
เออลุง
คิดว่าแบบเออมึงมึงมึงแบบไม่สนใจกันแล้วไอ้เหี้ยแบบไอ้แซฟกับ เจ เค แม่งไม่นี่แล้ว
มองเห็นมองลุงตลอดไม่ไม่ได้ไม่ได้มอง
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรเป็นพวกเรา
เล่นเป็นทุกอย่าง
ไปมึงเกือบไม่ได้นอนแล้วสัตว์บอกเลยเหี้ย สัตว์
ไม่ไหวกับผมหรอก
ไวด้วยไงไปถึงผมแทงแล้ว